ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SeaSonTH Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า TheDawn นะครับ เป็นเกมที่เปิดให้บริการเล่นฟรีครับ เป็นเกมออนไลน์บน พี ซี นะฮะ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมแนว Indie Action Adventure นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเดินหน้ายิงอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งธีมของเกมนี้ครับ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ถูกหุ่นยนต์นั้นยึดครองนะครับ ซึ่งธีมภายในเมืองเนี่ยก็จะเป็นธีมแนวตะวันออกนิดนึง จะเป็นคล้ายๆเมืองของเกาหลี เมืองของประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวเกมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์นั้นค่อนข้างอลังการแล้วก็สนุกทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาหน้าต่างตัวเกมฮะ อย่างแรกที่เราเห็นก็เป็นแบบนี้เลยครับ basic พื้นๆง่ายๆครับ ธีมที่เราเห็นก็จะเป็นโทน dark ๆนิดนึงนะ ส่วน option ครับ เดี๋ยวพามาดูครับ option ที่บอกเลยว่าโคตรไม่ซับซ้อนอะไรมากมายเลย แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ปรับแค่ speed เมาส์แค่นั้นฮะ ซาวครับ เสียง แล้วก็ภาษาครับ อังกฤษกับเกาหลีแค่นั้นครับ ไม่มีอื่นๆนะ ซึ่งจริงๆมันก็แทบไม่ต้องใช้ภาษาครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยก็เป็น basic เบื้องต้นครับ ไม่ได้มี quest อะไรซับซ้อนมากมายนะ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะ ส่วนการสตาร์ทครับ จะมีเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเล่นเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเป็น chapter นะ รู้สึกว่าจะมีสอง chapter นะครับ น่าจะมีการอัปเดตมาภายหลังนะ เดี๋ยวผมไปเล่นในส่วนที่ค้างเอาไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทีแรกอาจจะดูง่ายๆนะ แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆครับ ก็แอบยากนิดหนึ่งนะ
이곳을 통해서 에이아이 바깥으 로 갈 수 있 는
นี่ครับธีมเกมก็จะเป็นโทนเมืองที่ถูกทิ้งร้างนะครับ
녀석 들이 드글드글한 걸 보아하니
สไตล์น่าจะเป็นเกาหลีมากกว่าครับ
맞는 것 같 네.
แล้วก็การควบคุมของเราก็จะเป็น W A S D ครับ spacebar จะเป็นการ dash ไปซ้ายขวาแบบนี้
싸울 땐 머리를 노 리는 편이 좋아요.
นะครับ แล้วแต่เราเลย
확실히 제어 장치가 있는
แล้วก็จะมี skill ให้เราใช้อีกประมาณสามอันครับก็คือ
아, 그리고 방 패를 든 녀석은 조심하 는 게 좋 겠어.
เป็นโดมแบบนี้ครับ
가까이 갔다 가 적을 맞기라도 하 면 꼼짝
ทำให้ศัตรูที่อยู่ในโดมเนี่ย slow ครับ แล้วก็เราสามารถฟื้นฟูเลือดได้ครับ กดตัว Q นะที่เห็นที่
에이아이 뭔가 지 금 갈 수 있는 루트 는 찾아 놨어?
หน้าจอเนี่ยฮะ ฟื้นฟูเลือด
찾 긴 했는데 따돌리 기 힘들 것 같아 요.
แล้วก็จะเป็น skill ultimate อีกอันหนึ่งเมื่อเกจหลอดพลังของเราเต็มนะ
일단 씨씨티비부터 모두 처리하고 가도록 하죠.
เดี๋ยวตรงนี้เป็น quest ครับ
찾았다.
เราต้องดำเนินตามที่ตัวเกมมันแนะนำครับ จะเป็นฉาก cutscene cutscene ไปครับ
놈들이 오고 있어요.
เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ก็จะมี monster ออกมาให้เรายิงเบื้องต้น นิดเดียวครับ บอกว่าตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมีเยอะกว่านี้ครับ เอาชนิดที่ว่ายิงกันไม่ทันเลยทีเดียว นี่มันมีโล่ด้วยนะ ถ้าเรายิงโล่มันก็ไม่ตายครับ อันนี้เริ่มเยอะแล้วครับ monster เริ่มโคตรเยอะแล้วล่ะ ไม่ใช่เริ่มเยอะ โคตรเยอะแล้ว ต้องใช้ skill ช่วยครับ เนี่ยครับ พอเรากดครอบแล้วเนี่ย ก็สามารถ dash มายิงข้างหลังมันนะ ไอตัวนกพวกนี้อันตรายมากครับ มันยิง เป็นระเบิดกองเบ้อเริ่มเลย นี่ฮะ ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวรอ monster มาอีกรอบนะ เดี๋ยวจะใช้ ulti ให้ดูครับ
드디어 해치웠군요.
พอเรามาถึงตรงนี้ครับ monster จะค่อนข้างเยอะขึ้นอย่างมากเลยฮะ นี่ครับ โอ้โห มันสาดกระสุนใส่เรา อันนี้เราครอบโดมครับ ครอบโดมแล้วก็สอยมันนะ อืม ตายให้หมด อ่ะ ปิดกั้นไว้ครับ ไม่ให้เราข้าม ต้องรอเคลียร์ให้หมดก่อน ถึงจะข้ามไปได้ครับ โอ้โห ลูกปืน ลูกปืน โอ้เยอะไปไหนเนี่ย เยอะไปไหนเนี่ย หิวก่อนครับ ไปก่อนฮะ โอ้โห ตัวข้างบนเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ครับ ยิงเราแทบไม่มีโอกาสหนีเลยอะโอเคครับ ล่วงไปละอุ้ยโดนหวดอีกแล้ว กด ulti ครับ นี่ ulti ulti โคตรเท่อะดูดมารวมไว้กองเดียวกัน แล้วก็ยิง
연결이 끊어졌 어요.
ฝังที่เดียวเลย
이상으로 먼저 숨길 수 있어요.
โอ้ยตาย โอ้โหเนี่ยโอเคก็จบคลิปเลยดีกว่าครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ description นะครับ ใครสนใจก็ตามไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูครับ อันนี้ก็จะเป็นเครดิตนะ รู้สึกเป็นเพลงของ Blackpink ด้วยนะ เดี๋ยวลากันไปกับท่าเต้นของ Blackpink เลยแล้วกันนะครับ